สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับการเล่นเกมบน ROG Ally ครับ เกมนี้เป็นเกม Star Ocean The Second R นะครับ ก็เป็นเกม JRPG นะครับ โดยการปรับให้เป็นโมเดลการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยลื่นไหลมาก พอเข้าเกมปุ๊บเนี่ยจอยใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยนะครับ โดยเกมเนี่ยเล่นง่ายมากนะครับ มันจะมีจุด checkpoint นะครับ mark point ว่าเฮ้ยคุณต้องเดินไปไหนนะครับ เดินทำอะไรนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษในเกมเนี่ยถือว่าเข้าใจง่ายมากๆนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยนะก็จะมี gate ให้เราเดินไปนะครับว่า checkpoint ไหน คราวนี้จะมี monster นะครับ monster จะเป็นแบบเนี้ย เราสามารถรวม monster สู้ทีเดียวได้นะครับ มันจะลิงก์หากันแบบนี้ เห็นไหมมันจะเป็นเส้นลิงก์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 กัน เราสามารถสู้ monster เนี่ย อันนี้ monster ชุดแรกใช่ไหมครับ เราสู้ไป monster ชุดที่ต่อไปมันก็มาให้เราสู้เลย นี่คือข้อดีของเกมนี้ แล้วเกมนี้เราสามารถควบคุมตัวละครได้ทั้ง2ตัวนะครับ ที่อยู่ใน map นะครับ ถ้ามี4ตัวก็คุมได้หมด4ตัวเลยนะครับ เกมนี้ไม่ใช่แบบ turn-based นะครับ เป็นเกมเล่นแบบไหลลื่น เราฟันฟันอยู่ เราอยากจะควบคุมอีกตัวหนึ่งปุ๊บ มาฮิวอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่มี monster 3ชุดครับ ก็สู้ไป นี่ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ ช่วงต้นเกม monster อ่อนมาก ไม่รู้ว่าผมปรับเป็นแบบ normal ด้วย มันจะมีปรับแบบ 4 ระดับนะ ก็แบบ easy hard excellent อะไรแบบอะไร very hard อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ผมก็ไม่ได้ปรับอะเลือกเล่นแบบธรรมดาครับ normal มันจะเป็นอะไรอะ Earth Galaxy อะไรพวกนี้นะครับ ตามสไตล์ของ Star Ocean นะครับ ระดับความยาก สนุกครับ ผมบอกสนุก นี่เล่นมาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่เลิกเล่นเลย <laughs> ติดเลยนะครับ โดยเกมเนี้ยเล่นที่ 15 วัตต์นะครับ พอนะครับ 10 วัตต์ ผมบอกเลยว่าเล่นได้แต่กระตุกนะ แต่ถ้า 15 วัตต์ผมบอกเลยว่าเหลือๆนะครับ สบายๆนะครับ เกมนี้เป็นเห็นไหมครับ มีให้เราเลือกอุปกรณ์นะครับ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ได้ง่ายมากนะครับ นี่ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เกมนี้มีการปรับแท็กติกได้คล้ายๆเหมือน Dragon Quest นะประมาณนั้นครับ เช่นต้องการให้ทีมเนี่ยโจมตีหนัก ให้ทีมเนี่ยฮิวหนัก ใช้เวทหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีการปรับโหมดได้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในทีม นึกภาพออกใช่ไหมครับ รู้สึกว่าจะมีกลางวันกลางคืนด้วยเนี่ย มันจะเย็นแล้วนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนคนไหนเนี่ย ที่อยากจะให้ผมรีวิวเกมไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวหาเกมนะครับใน Steam นะครับ หรือว่าไปยืม ID เพื่อนที่มีนะครับ มาช่วย รีวิวให้ดูนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนกันนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้า ของ ROG Ally ได้นะครับอุปกรณ์หลักอุปกรณ์เสริม power bank อะไรพวกนี้ครับนี่ผมก็ใช้เนี่ย hub เนี่ย hub power bank อยู่ข้างหลังนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ